สบาย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลวกหมี่ก็เป็น
เป็น
โอ้
ข้อยบ่ได้เป็นหมา ข้อยเป็นคน
นี่พี่น้อง
หมาน้อยอยู่นี่
เก่งอีหลีนี่
ลวกหมี่ก็เป็น ต้มหมี่
นี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้สาวใบแหน่เด้อพี่น้อง ฮ้อนๆๆ สาวใบ
บ่ฮ้อน
โย้ย
บ่ฮ้อนจังได๋ หม้อฟดข้างๆ ไป
เจ้าเลยสิฮ้อนนะ
โอ้
โอ้โห พี่น้องเอ้ย
สาวใบ
โดย
บอก FC ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์สาวใบแหน่เด้อ ว่าซั่น เว้าดู
เว้าอยู่
เว้า เจ้าเว้าแล้วก็แล้วแหละ
เอ้า
น้องอ้าย เออเลย
พี่น้องเอ้ย
อ้าว
เอาลวกหมี่สู่บ่าวเทิดกิน
เบิ่งดูเห็ดของพ่อกูน่ะ ตั้งกูสิติดหัวมึงแหละนี่นะ ไว้ยังอันนี้นะ ยาย แต่ก็เออเนี่ย โทรศัพท์ดู
นี่แหละ ไว้เนาะ
ติดเออ แต่ละอย่าง
นี่ใหม่แล้ว ฮึบ ควันกุ้มๆ โอ้ย
บ่ห่วง
โอ้ ลมแฮงใช่ปะ
แม่น ลมแฮง
ลม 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 ลม
แม่ก็เองตัด อ่ะ มาเองนะ คอยแบบนี้นะ เออ แบบนี้นะ แบบนี้
นี่พี่น้องเนาะ
เพชร เอา
ควันกุ้ม กุ้ม
แต้ว จันเอาเทศ
ถ้าพ่อน้องแฝดว่าถ้าปลุกก็ปลุกแถวนั้นเนาะพี่น้องเอ้ย ปลุกกระตูบกันหยัง ก็คอมเมนต์กันเข้ามาเด้อพี่น้อง ทาง FC คิดว่าแนวใด เพราะว่าจากพุ้นไปก็ยังยาวพี่น้องเนาะ ยังกว้างยาว แล้วก็มาพี้ก็เอาไว้เป็นบ่อนนั่งเล่นนั่งหัว ถ้าว่าคนมาหาก็นั่งเล่นแถวนี้ หน้าบ้านเนี่ยมันก็เป็นหน้าบ้านเลยนะพี่น้อง ปลุกอยู่แถวนั้น ปลุกกระตูบ ปลุกกระต๊อบ สาม อันนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ไปก่อน ซาพ่อน้องแฝดว่า ถ้าอาการเราดีหรือว่าเป็นหลักเป็นแหล่งก็แล้วแต่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิพิจารณาอีกเทื่อนึง อันนี้ก็ได้เนาะ เฮาซอยที่พักที่เซาให้เรามีตูบมีหยังให้เราอยู่ก่อน เส้นตูบก็จะเอาไม้เก่าเราแหละพี่น้องเนาะ เป็นเสาหั้นนะ เอาเสาเก่าเรา กะเสานี่พ่อน้องแฝดเบิ่งแล้วก็ยังคักอยู่พี่น้อง ยังเสาไม้แก่นไม้หยังคักอยู่ แน่นหนาดีอยู่ดอกเสานี่คัก แต่ว่าทางอันนี้ ทางพ่อน้องแฝดได้บอกเพิ่นแล้วนะ ให้เพิ่นเอามาส่งเนาะพี่น้อง บอกอันอ้ายๆ เพิ่นแถวนั้นแหละพี่น้องเนาะ หรือว่าเพิ่นเอาใส่รถไถหยังมาส่ง ก็ได้จ่ายเงินนำเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
รับมือพี่น้องเนาะ
ป่ารับเมิน
จะให้พ่อแม่พี่น้องไปชมภาพมากันพี่น้อง
<laughs>
เห็นบ่พี่น้อง ควันกุ้มเลย
ควันกุ้มๆ แม่น นี่ มีนี่ สิสุกเลยเด้นี่
ข้างๆ เลย หิวข้าวพอดีพ่อแพทย์บัดนี้
<laughs> เจ้าจะกินนำบ่เทิดสบายบ่
โอ้ยหิวข้าวพอดีเลยบัดนี้
โอ้
ใส่สองหน่วยเลย
เอาไข่ใส่บ่สองหน่วย เงือบ
สองฟองเลยพี่น้อง
สองฟอง ไข่สองฟองใส่หมี่ จังแซ่บเนาะ
แซ่บบ่พ่อแพทย์บัดนี้
เงินยานนะ
<laughs>
เงินยานเลย ฮะ
ใส่ไข่ใส่หยังนี่พี่น้องเนาะ
ใส่หมอเอาดิเฮ้ยเฮ้ยบ่วงเอาดิเฮ้ย
เอ้ยพระเพิ่นก็ได้มาบูชา
บ่วง
นี่มาเห็นแล้วก็ได้เพิ่นหยอกกันพี่น้องเอ้ย
มาเอาเลย
ไปเป็นลูกไก่
เอ้ยเนาะพี่น้อง
ไปกินไก่ก็เป็นลูก
นั่นเพราะว่า เอาไม้อันเก่าเจ้าโตอันเจ้าเฮ็ดตะกี้หั้นนะ
ยา
เฮ็ดบ่แล้วแม่นบ่ตะกี้นะ ข้อยเข้าไปเบิ่งแล้วกี้นี่
มึงได้แต่มุ้งแหละ
เดี๋ยวแต่มุงตอกอยู่ ตอกแล้วบ่ได้ขึ้นได้ยัง ยังบ่ได้นอนได้อยู่
ขึ้นนอนแพงแล้ว
ฮะ
ไม่เป็นไม่เปิ้นกะ
เดี๋ยวใช้แป้นคือบ่มีซะ
เข้าไปไปเลย
โอ้ <laughs> แต่ว่าเสานี่ยังคักอยู่ยังดีอยู่ได้บ่คำไผ
เอามันดีอยู่บ่
แม่นเสาไม่แดงนะ คัก
มันไม่แดงมันก็ทนน้ำทนฝนได้ไม่แดง
แม่น ข้อยบอกแล้วว่าเพิ่นเอามาส่งหั้นนะ
กูจะเสียเลย
ถามมาทางนี้บัดนี้พ่อแพทย์
ฮะ
เห็นได้มา
ทางเบาอันนั่นน่ะนะ เบาอยู่เพื่อนป้าแต๋วอะนะเบาหยัง
ลูกแล้วนะ
แม่น
เขาว่านี่เลย
เพิ่นว่าสิมาส่งอยู่เพิ่นว่าบอกเจ้าขึ้นไป ขนน้ำว่าซั่นคอยนะซอยขนซอยหยังซอยกันนั่นแหละ เพราะว่าเพิ่นเอารถไถมาแล้วบ่เถิด
เออ
มีแต่ว่านี่นะบ่เถิดแล้วเจ้ามาก็เก็บลงแถวนี้แหละเด้อ
อืม
บางเทื่อย้านมันค่ำก่อนน่ะนะย้านข่อยเมื่อก่อนน่ะนะ เพราะว่า
เจ้าบ่ได้เมื่อดอกเจ้าอยู่ในนี้แล้วยา
เฮาก็สิมันค่ำแล้วก็เฮาก็สิกลับก่อนเนาะบ่เถิดบอกคำไผเนาะ
แม่นแม่น
แล้วเฮาก็ผากพังทางอ้ายเพิ่นนั่นแหละ
กินเบิดบ่ผู้เดียวฮะ
เมิดหมูกินนำอยู่ทางหลังนี่
ข่อยอันนั้นแล้วข่อยซื้อเอาแล้วใหม่น่ะข่อยได้ซื้อนำเพิ่นแล้วจ่ายเงินแล้ว
ชื่ออีกแหละ
แม่น
ต้องเจอชื่อเลย
สองเทื่อเจ้าซื้อแล้วบ่นั่นก็ได้
สองเทื่อซื้อแล้วบ่บ่เถิด
ทำชื่อกันได้เนาะ
<laughs> โอ้ เจ้าซื้อตะกี้เท่าใดบ่เถิด
อย่าเอากับเบยมอนได้ กูบ่มากได้บ่เถิดกูบ้ากูโลด
ว่าเราคนมาให้เรื่อยเนาะ
เอออย่าเพิ่นอย่าเพิ่นข่อยซื้อแล้ว
ซื้อแล้วก็ซื้อเนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่น
แม่น
มีน้ำใจเนาะ
แม่น
<laughs>
นั่นคือน้ำใจจังได๋จ้ะพ่อแพทย์
น้ำใจน้ำใจแม่นแล้วเพิ่นก็สิเอามาส่งให้หั้นนะเสามันยังดีข่อยก็เลยอันนั้น
เฮาก็อาศัยเพิ่น
ถ้าล่ำอัน
ยาวนาน
5-6 ปีหรือ7-8 ปีนี่โอ้ยยังโอเคเสาน่ะ ยังโดน เพราะมันเป็นไม้แก่นไม้แดง
กินมาก็ยังเจ็บน่ะ
ก็ข่อยสิว่า อันรับประกันนี่ยังโดนนะ
เพราะมันเป็นแผ่นไม่แป้นนะเรื่อยเลย
แป้นน่ะบ่มีแป้นน่ะ
เรื่อยใช้จนจะคอแห้ง
มีแต่เอาเสาแล้วเอาเสากับไม้โอ้จนอยากพอ โอ้ยโจๆๆสบายพี่น้องเลยเนาะ มันสิปลิวแน่เด้อ
พอเลยนะโยเลยทางด้านนี่มันที่เหลือเนี่ยจะนั่งทางคนที่มันบ่ถึงชื่อนะ
เออ
ห้องบ่เทิดกินน้ำแหน่
เออ สี เออเห็นแล้วเด้อสี
เฮ็ดนอน
เนี่ย
เออ
ไม้บวกขึ้นแล้วหก อ้าวเฮ้
หกยังกันนะ
อย่า โอ้มึงมือ
ฮะ
จะเห็น
ไม้บวชกับหกเราอะ
โอ้บอกเลขบ่
แม่น
บอกหวยบ่ <laughs>
ไม้บวชกับหก
เออ หวยบอกแล้วก็หก นะเนาะพี่น้องเอ้ย
ห้องบ่เทิดกินน้ำแน่แม่
มานะแม่นะแม่
อันนี้บ่ห้องตรงนี้กินผู้เดียว
มานะแม่
มาแล้วบัดให้กินฮอดแล้วกูกลัว
บอก
เนาะพ่อเพชร
ไปที่นอนมาม่าดีกว่า
แม่ <laughs> เอออย่าละ
แล้ว
ไปอยากได้โทรศัพท์นะโทรศัพท์บักละลายหนึ่งบ่ให้เฮา ลูกตาแพทย์จะอยู่ในนี่ บ่อยากให้เบิ่งบ่
หาฮูปข่อยบ่
อืม
ฮูปข่อยอยู่ไส
อืม
ให้ต้นดูนะ แม่นบ่
แอน
ฮูปข่อยจะไปอยู่หั่นนะได้ สบายบ่ไปแล้วบัดนี้ <laughs>
ป้า
เออ
งุ้ยใช่งุ้ยใช่แบบนี้ฮะ
แซ่บบ่สบาย
เออ
ไม่ถูกแล้วก็เอา กกหญ้าละมือเนาะได้บ่ได้คิวจังนี้นะพ่อแพทย์
เอออย่าเล่าอย่าเล่า
สุดยอดดีๆนะฮะ มีวิตามินแน่หรอวะ
แม่น
อ๋อคำใหญ่ๆ
บ่ฮ้อนเด้อผู้ใดอยากฮ้อนนะให้มันเย็นเด้อ
ใส่ไข่ เป่าก่อนฮ้อนได้น่ะ
ไอ้ต้นลูกกูเด้
หัวไปน้ำ
เนาะมีอารมณ์ดีได้มื้อนี้นะ
แม่น
แนวนี้ได้บ่เถิดเอ้ยเฮ็ดจังได๋ซะ เบิ่งเอาแหล้วเนาะพ่อแพทย์
โอ้ย้อนแสงเนาะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอาแย่งเอาแหล้วเฮ็ดจังได๋ลูกเมียเฮา เป็นแนวนี้แหละเราเว้าแนวใดก็ อย่าไปหัวซาเราได้สาวใบ
แม
เราก็ฮู้จักอ่ยู่แล้วว่าเราสติสตางค์บ่เต็มเนาะ
น เรานั่นก็ไปพาเรา นี่หยังก็มีแต่ว่าเฮาย่างไปปบไปกันแล้วแหละเนาะ
ปูรถตกลงจากมันมาถึงใส่ปูเลย
ใบตองบ่
ทำไม
ปู <laughs> ไปตอกตกหลังปู
โอ้ เนาะ
โอ้ หลายเติบเลยพี่น้องเลย หนักนำทั้งสบายอยู่โอ้ย
นั่นดิใหม่เบิดเลยเด้บัดนี้ ซุกเขาเองนี่แม่นเบิดบัดนี้เนาะบ่เทิดเนาะ
บ่เหลือบัดนี้ฮะ บ่เหลือก็ว่าต่อมือบัดนี้บ่เหลือ
เออ แม่นโอ้ยบ่เทิดไปละ ก็จะมาเบิ่งบ่เทิดคุมมันนี่ก่อน นี่พี่น้องหมดบาดนี้เออเติด
มือนี่ยายแปลนเบิดมือนี่ฮะฮอดก็บ่งอหาว
ฮ้าย นี่แหละพี่น้องเอ้ย
ตายแล้วเหรอเจ๊
แต่เฮาบ่ลงมือมันอันนั้นได้เนาะเฮาต้องคอยจูดไปนำ
ซอยเรานี่เฮ็ดสบายอยู่นี่เนาะ
แปนเออเติด
เรื่องซอยกันนี่
เกลี้ยงเออเติด
บ่ซอยบ่คือบ่ซอยแหน่ซอยบ่เทิดน่ะสิบาทเราแหน่เจ้าก็ดี
บ่เทิดเราก็อันนี้อยู่พี่น้องเนาะเราเป็นคนขยันบางเทื่อบางทีเราก็บ่ฮู้สิเฮ็ดตัวใดสิเริ่มตัวใดก่อนเราก็บอกเลาแนะนำเลาหั้นนะพี่น้องเอ้ย
มาอยู่เห็นเราอยู่ตลอดไอ้
แนะนำเลาเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้แล้วเราก็เฮ็ด
บ่เห็นแล้วเจ้าไปที่เจ้าไปหา
เนาะพี่น้องต้องให้โอกาสเราเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแนวใดก็ได้
สร้างไป มีน้ำอ้อยผมเจ้าไปหาไผฮะ
ให้โอกาสและเวลาเราหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ ให้โอกาสและเวลาบ่าวเทิด <laughs> แฟนเอิดเติร์ดป่านนี้เนาะบ่าวเทิดเนาะ จบ ตัวนั้นมื้อหน้าจังจูดเนาะบ่าวเทิดเนาะ แล้วก็ทางตัวนี้อีกมันแปลนแล้วก็จังจูดบัดนี้บ่เทิดเลย นี่แหละ เฮาสิทางตัวนี้อีกพี่น้องเนาะให้บ่เทิดทางตัวนี้แหละแล้วก็มันบดมันหยังไดเราค่อยทางเพราะว่ามันใกล้น้ำนองแล้วนี่น้ำสระแล้วก็เฮ็ดจูบเฮ็ดหยังแล้วบางทีอาจจะได้เจาะน้ำเจาะในพี่น้องเนาะ
ทางมันหน้าดำน้องก็แห้งยังรู้อ่ะ
ทางเบาหลีเพิ่นก็ แจ้งข่าวดีบ่เทิดแล้วเราว่ามื้อเช้านี่บ่เทิด
อืม
เพิ่นสิเจาะน้ำให้บ่อันนี้เจ้าต้องตั้งใจเด้อบ่เทิดเอ้ย เฮาให้เล่นบ่ได้ได เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็ อันซอยเฮาพวกมันนี่เพิ่นก็อยากให้เฮา ได้เฮามีหั้นแหละลืมตาอ้าปากได้เพิ่นให้โอกาสเฮา เฮาก็ต้องตั้งใจทำอย่างเต็มที่หั้นแหละอันนี้ก็เฮ็ดก็บ่ได้เฮ็ดของไผ บ่ได้เฮ็ดเพื่อไผก็เพื่อตัวเฮาเองเนาะบ่เทิดเนาะ
อืม
เพื่อของเฮาหั้นแหละ
ลงไว้ให้อายก่อนกัน
นี่พี่น้องเนาะ
บ่
อันนี้ไหม้หมดอยู่ดอก คิดว่า มันบ่เหลือ มันดิบอยู่มันหมาดอยู่แต่ว่าเราจูดเข้าไปมันก็ค่อยห่มเข้าไปห่มเข้าไปมันก็ไหม้หมด ถ้าเราจูด ทำนี้แป๊บเดียว <laughs>
นะ ว่ามาให้คุณเอาได้ยิน
ป่ารับเมิน
ว้าวให้จานออดได้ยินจังได เนาะ
จานออด
จานออดจะได้กระถานเพิ่นหาเงินได้มื้อละ400-500 ล้านดอลลาร์นี่ฮะ
<laughs>
ใจอยู่ข่อยอะ
อึ๊บ
ว้าวไปเลย
มึงอย่าไปตบนี่อยู่นี่ มึงนะมึงยานี่อยู่นี่
ไปช้างอยู่หั่นน่ะ
ขอโทษ
พี่
บ่แม่น
บ่แม่นจังไดนี่บ่เทิดนี่
บ่แม่น
อันนั้นก็พ่อแพทย์น้อย
อันนี้พ่อแพทย์ใหญ่
<laughs>
อันนี้บ่เทิด
อันนั้นแม่น้องแพทย์
ว้าวไปเลย
ว่า
อะไร
บัดนี้โอ
ไป
ยัง้บ่เชื่อนี่จะ
ยตาย
<laughs>
ทัน
อย่าเราอย่าไปซ่าเรา
จานออดก็บ่เชื่อแล้วเดี๋ยวนี้ฮะนะ เห็นบ่กองมันใหญ่ก็นี่ใหม่จนสิเบิดแต่นี่ฮะ
แม่น
กระแปนนี่เด้บัดนี้เอาเถิดเด้
แปนเอิดเติร์ดบ่เทิดเฮ็ด
มามื้ออื่นนี่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ขออนุญาตว่าฮอดหมากกกหมากยองหาว
แม่น
อ่าเชีย
กกยอน่ะ
เตี้ยผา
ตอนนี้ยังว่า
ถ้าเสียหาบ่เห็นสบายเอาไปถิ่มจ้อย
โอ้
เอาไปถิ่มทางใดสบาย
โป้จะใส่ตะเวนบู
มีดได้ไปส่งเพิ่นแล้วบ่บ่เทิด
บ่มีดคอยเด้
เอามีดนั่นแล้วค่อยเอามีดนั่นแล้วพันเหงามัน
มีดคอยเด้
ผ้าน่ะบางทีอาจสิลืมหรือว่าเราไปป้าไว้แต่เพื่อนป้าแตวบ่หรือว่าจะได้เราจังถามเบิ่ง
ตกมวย เพื่อจะได้เงินหลาย
ชกมวย
เอ้อหยอกผัวพุ่น
น้อยนะ
เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ตก
กินมีกินต้มมีอิ่มนะให้กำลังใจผัวกัน
แง
<laughs>
สู้ๆนะฮะ
โตโต้แง
คุณ
บักเติร์ด
ให้กำลังใจผัว
บักเติร์ด
หาใช้ได้เนาะพ่อเพชรเนาะ
เด้ใหม่แล้วพุ่นบึ้นๆๆขึ้น
ถึงว่าเราจะว่าในนี่กันเราก็แพงผัวเราเราแพงผัวเราอยู่ในบางแง่
เรียบใหม่เรียบ แพงแพงพุ่นกอดได้เล่นไปกอดแล้วพุ่นพี่น้องเอ้ย
แม่ไปกอดผัว
อ้ายอันนี้นะ ผ้าใบนี่เฮ็ดจะได้บ่คำพายจังสิอยู่นี่อยู่บ่ถ้าฝนตกมานี่
ลมเนาะเนาะ
ลมแฮงขนาด แต่ว่าให้มันหลุดนี่บ่หลุดไปดอกพี่น้องเฮามัดคักล่ะ
บ่
โต
เฮ็ดไปจากอันนี้
มันบาดนี้
<laughs>
เฮ้ยเนาะ
ปิดตุกน้ำไว้ก่อน
จะแตกอิ่มเลยจะเอื้อมจะเจ้าอิ่มว่า
ปิดไว้ให้เพิ่น เน่บ่เทิดแล้วจงไว้ให้เจ้าได้น่ะพุ่น จงไว้เจ้ากินน้ำ
ถูกไหมอ้ายข่อยแล้ววะ
จงไว้อ้ายเทิดข่อยวะ เราเว้าเมื่อกี้นี่
จงไว้ให้หมดทุกคนแหละมึงจะอยู่น้ำเฮานี่เป็นแต่คน
โอ้ จงไว้หมดทุกคน
สี่คนหนึ่ง
สบาย
มาเสือกอะนะ
นี่น่ะ สบู่ไปอาบน้ำ
เลย
ยังครับผม
นี่ยาสระผมมันนี่นี่ไปอาบน้ำ
อาบเด้อมือนี่เด้อ
ไปสิบ่ปากสิจะเก็บเอาในนี่กิยามัน
ได้ยินว่าอาบเด้อน้ำมือนี่เด้อ
<laughs>
เรากินได้นะน้ำเนาะ
ฮะ
กินน้ำได้อายแต่น้ำ
<laughs> เราแพงผัวได้บ่เถิดเด้ย
ตอนไข่กับบุกินอีกตอนไข่นะ
แล้วจงน้ำไว้ให้ผัวตอนมันกินเบิดแล้ว
ตอนไข่แล้วบุกินอีกตอนไข่มันลงพื้นตอนไข่นะ สุดท้ายบ่าวเทิดได้กินในตอนไข่
บ่เถิดหัวได้พี่น้องไอ้พวก
เห็นบ่บ่าวเทิดตอนไข่มันลงพื้นเบิดเห็นบ่ฮะเบิ่งแน่ สบายแล้ว
พี่น้องเนาะได้แต่บ่วง
กินในตอนมี
ก็กินข้านี่เลย
อ้ายก็อยากกินน้ำเย็นนะอ้าย
ถ้วยนี่ลืมพี่น้องทางบาวัดเพิ่นลืมพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นว่าสิเอามาเนาะ
อ้าย อ้าย
ถ้วยนะ
อยากกินน้ำเย็น
ก็เลยเราลืมคักลืมแน่เราว่ะ
กินน้ำเย็น
ถ้าทางพ่อน้องแฝดก็
อยากอะไรได้เลย
ว่าสิเอาสาดเอาหยังมาเบาดีก็เอาหมอนว่าซั่นเอาไข่เอาหยังเบาคำไผเพิ่นก็เอาหวดก็คือได้มาพี่น้องเนาะหวดมวยก็ได้ แต่ว่าทางบ่วงนี่มื้ออื่นน่าจะได้อยู่ว่าเถิดเด้
เด็กน้อยสมัยจะใส่
เฮาก็ค่อยทยอยทยอยเข้ามาเนาะบ่เถิดเนาะ
มาได้ซ้ำเท่า
โอ
อย่าไปเอาเท่าบอกกูได้
้ มาแต่ไสล่ะ
มาแต่ทางไหนน่ะ
เบิ่ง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 
เอาแต่เท้าเบิ่งเท้าฮะ
ได้เท่า
ได้ป่ามันได้หอยบ่ได้เท้า
โอ้ ได้ปลาได้ปูได้หอย
ใช้เท้าสาน้องละ
เท่าบ่มี
ไปเอาอยู่ไสแต่เก่านะ
เท้าบ่มีมันสูญพันธุ์แล้ว
ไปเอาอยู่เที่ยง
เออตัวเก่งอะลีอันนี้
บ่คอยไปได้ตัวเนาะ
เจ้าย่านบ่ล่ะ ย่านแล้วบ่ เราบ่เฮ็ดหยังหรอก
สิญาติเราเฮ็ดหยังเราบ่ได้เฮ็ดหยัง
ไปไปไป
เราบ่ได้เฮ็ดหยัง
ไปเมื่อล่ะเออ
เจ้า
ย่า
เราย่านนะพี่น้อง
เราญาติเอ้า
บ่ไล่บ่ได้เด้อสบาย
เอาเจ้าจะไปเฮ็ดชั้นเบิ่งแน่ลูกหลานลูกหลาน
บอกคอยไปได้ไล่ นี่โตกันสิไล่นี่ตัวนี้เลยไล่นี่
<laughs> บ่ได้เพิ่น
ลูกหลานย่านนะสบายเจ้าจะเฮ็ดเจ้าจะหยอกเรา
บ่หยอกเพิ่นเด้อ <laughs>
โอ้ยพี่น้องน่าเป็นห่วงเป็นแต่ย่านแท้ลูกหลานได้เป็นน้องบ่เพชร
เราบ่เฮ็ดหยังดอกว่ากับไผ
เราเป็นหยังเขาเจ้าย่านนั่นแล้ว
เราเสียงหลังซื่อๆ
บ่แตกต่างหยังกับขอย่านตู้สีแรงตะกี้
<laughs> ตอนยังน้อยบ่
ป้าเข้าหกมาหกก่อนแลดผ้า ย่านไม่ชน
ต้องฉีดวัคซีนได้แบบนี้เนาะ
อ้าย
แม่น
เงิน เอามาเงินนะ 5,000 นะ สิไปซื้อน้ำแข็งนี่
ใบควย มีใบ
ใบควย เอาบ่ใบควย
เอา แต่เอา
หึ มีหยังน่ะ
ไปเห็น
เห็นหยัง
เห็นเจี้ย
เห็นเจี้ย
บอกเลขเด้อ
เลขหยังเด้บัด
เอาเลยไป
บอก
ใบควยใบหนึ่งนี่ นี่พ่อแพทย์ จุบบ่น้ำก้อนนี่
บ่จุบ
บ่จุบได้สิได้จ้ะ
ไป
5,000 นะ
คันว่าไปเอากับแบบกูบอกนี่
เออ
น้ำแข็งให้แน่ไป 5,000 เลย ไปแล้วไอ้สิไปจ่าย
บ่ มึงสิไปเองนะ สิตามหลังกูนะ อย่าไปมึงนะ
อันนี้เอาเลยก็มา
บ่
เขาก็เอาให้เลย
บ่ เราสิไป
ข้อยสิไปกำเงินไป
อันนั้นเลย ข่อยเว้าฮะ
แล้วเราไปถือเลยติ
แม่น ถ้าเราได้เงินน่ะ เราสิไปซื้อไป อันนั้นเลย
เราจะไปอยู่ที่ไปหาน้ำอีกเวรอีก
บ่ไปดอก บ่ไป
เขาบอกฉันบ่ไปแล้ว ข้อยก็บ่ไปคือกัน
เฮ้ย แม่นบ่สบาย
เออ
ข่อยดีใจเด้ ถ้าเจ้าเว้าแนวนี้
เออ และยา อันนี้ก็ต้นพ่อแม่เฮาเด้ นี่ นี่
เอา นี่ แม่
บ่ บ่มีเงิน
5,000 บ่น้ำแข็งนะ เอา ข่อยสิลองให้เจ้าเบิ่ง
เจ้าไป เด้อ เจ้ามาได้
เจ้าไปแล้วเจ้ามา ถ้าเจ้าไปเลย
แล้วมาแหละ ตัวนี้ไปกับข่อยกับมาคือกันได้ นี่ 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 นี่
ถ้าเจ้าไปเลยบ่ได้น้ำก้อนแหละ ข่อยบ่ให้ได้บ่น่าเด้อ
สัญญาเลยเด้อ
โดย
สัญญาแล้วพ่อแพทย์
นี่
เจ้าอยู่นี่
เอา เฮ็ดได้เอาน่ะ
ขอบคุณครับ
เอาไปซื้อน้ำก้อนเด้อ
เอาไป
เจ้าไปมาไวเด้อ
นี่ นี่พี่น้อง
บอก บอก บอก
เราว่าสิไปซื้อน้ำก้อนได้
บอก
ลองใจเราเบิ่งพี่น้องเนาะ
ลองใจเราเบิ่ง ลองใจเราเบิ่งเอาพี่น้อง
อ่ะ เราสิได้น้ำก้อนมาบ่
แม่น
อันนี้ก็ได้
ลองใจเราเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เด้อ
บ่
โอ้ เราเอากระติกไปใส่ได้เด้นี่
ค่ะ
เฮ้ย
บ่
ย่างน้ำป่าพี่ ย่างน้ำทางเขาย่านนั่น
อย่าเรา อย่าเราบ่เถิด ให้เราไปตามทางให้แล้ว
น้ำใจเรา เราเบิ่งเนาะบ่เห็นเนาะ
แม่น ว่าเรา เพราะว่า
สิได้น้ำก้อนมาบ่
อีกอย่างเราก็บ่แม่น
มา
ฮะ
มา
เรามาเพราะว่ามาถึงนี่เนาะ
เออ เราสิมาสู่บ่เถิดกิน
เออ
บ่ให้ไปไส ข้อยเฝ้าอยู่นี่ คันเจ้าหึงเลยเราไปได้
เออ ดีใจบ่เถิดก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เมียมา
อ้าว
ไม่รุดแล้วบ่เถิดเลย ลักล่มเลย โอ้ ลมแฮงแท้
แล้วว่าลูกไผเมียมันบ่ตีได้บ่เถิดเลย
แม่น ดีใจ
เจ้าก็ดีใจคือกัน
ดีใจคือกัน เป็นไผก็ได้ โอ้ ขาดแล้วบ่เถิดเลย เด้ ไหม้หมดเรียบร้อยพี่น้องเนาะ เรียบ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วก็ค่อยถางไปอีกเนาะ ชวนลาวถางอีก บ่าวเทิดถางไปถางไป มันแปนมันหยังถางไปมื้อเล็กมื้อน้อยพี่น้อง เพราะจั่งใดก็บ่าวเทิดมาอยู่นี่แล้วเนาะพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ สิได้อันนี้จบคลิปไปก่อนพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ได้เนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจพ่อน้องแฝดเด้อพี่น้อง ทุกคอมเมนต์เด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง